อร่อยมาก นุ่มเนื้อนุ่มมากครับอร่อยมาก นี่ครับชุดนี้นะครับเป็นชุดรวมนะครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับก็มีเนื้อน่องลายมีเนื้อหนอกเนื้อใบพายแล้วก็มีหมูนะครับ สุดยอดแจ่วฮ้อนนะครับร้านนี้ หาไม่ง่ายนะครับถ้าไม่บอกหรือ ไปดูในโซเชียลไม่มีนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยเป็นกลุ่มสถาปนิกเขามาเปิดกันเองนะครับแล้วก็ลูกค้าก็เป็นแบบแนะนำแนะนำแนะนำต่อๆกัน อ่านี่นะครับชุดนี้เป็นชุดแจ่วฮ้อนนะครับก็มีกระเทียมอ่านี่ไว้ให้ นะครับมีพริกตำไว้ให้เลยนะครับ นะครับแล้วก็นี่หม้อเป็นหม้อแบบเตาแก๊สนะครับ ไอ้ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับก็คือใช้ของดีแต่ราคาน่าตกใจต้องบอกเลยว่าราคา ถูกมาก นะครับร้านนี้ ถ้าจะบอกเป็นร้านลับไม่ได้เพราะว่า ถ้าลับผมคงหาไม่เจอนะครับแล้วก็ตามลายแทงจากที่เพื่อนๆเขาบอกต่อๆแนะนำกันมานะครับอยู่ตรงลาดพร้าวซอยเจ็ดสิบเอ็ดนี่เองนะครับ โอเคครับมีโอกาสเชิญครับ
To the place I belong,
อร่อยหวาน
West Virginia.